ผมจะมาบอกแนะนำชุดที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรสอดแทรกก็ขออภัยด้วย ชุดแรกที่ผมแนะนำจะเป็นชุดที่แบบคนงบน้อยอะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนแต่งตัวเสร็จเลยนะครับ นี่นะ สำหรับคนที่งบไม่เยอะ งบไม่เยอะ ประมาณ 300-400 ประมาณนี้ หรือประมาณ 200-300 มั้ง น่าจะได้อยู่นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ แล้วมีครับ สำหรับชุดนี้สำหรับคนที่เติมเยอะๆ นะครับ เติมแบบประมาณ 500-600 นะครับ หรือประมาณ 1,000 กว่าๆ ครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนแต่งตัวเสร็จเลยนะครับ เออ ลืมบอกไป มีขายในร้านค้านะ นี่นะครับ สำหรับคนที่มีงบนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วนะ ก็นี่สำหรับคนที่มีงบนะ ผมจะต่อไปผมจะเอาแบบให้ฟรีแบบฟรีเลยนะ ฟรีแบบฟรีทั้งตัวเลยนะ เออ ลืมบอกว่าต้องตัดไปนี่หว่า เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง ฟรีแบบไม่เติมเลยสักบาทนะ นี่นะ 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 นี่ คือตัวหัวได้อันนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็เอาอย่างอื่นที่มีคิดว่าเท่ไปแล้วกัน เออ แล้วต่อมาก็เป็นอันนี้ ไม่ก็อันนี้ แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่า กางเกงก็อันนี้ อันนี้ รองเท้าก็อันนี้ อันนี้ไง เออ นี่แหละ แค่นี้แหละ